สวัสดีค่ะพบกับบัวนะคะกับช่อง Ford Bouy อีกเช่นเคยค่ะ และคลิปนี้นะคะจะพามาชมกับตัว Ford Next Gen Everest Wildtrak นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะถือว่าเป็นรถครอบครัวที่เป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งความโดดเด่นนะคะ เดี๋ยวบ๊วยจะพาไปชมกันนะคะ ในงานมอเตอร์โชว์นะคะ วันนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าเข้าเยอะมากๆ และให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลย เดี๋ยวบ๊วยจะพาไปชมกันค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ สองพัน นะคะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะสำหรับสเปคของตัว Everest Wildtrak นั้นนะคะ ก็จะเท่ากับตัว Everest ตัว Titanium Plus นั่นเอง ต่างกันตรงชุดแต่งนะคะ ซึ่งตัวราคาตัวนี้นะคะจะต่างกันอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทอ่าเดี๋ยวจะพาไปชมความแตกต่างของราคาตัวรถนะคะ ระหว่าง Everest Titanium Plus แล้วก็ Everest Wildtrak นั่นเองค่ะพาไปชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ สังเกตนะคะ ในส่วนของสีเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นั้นนะคะ จะเป็นสีเหลืองนั่นเอง และในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะที่ตัดมานะคะ เป็นสีเดียวกับตัว Wildtrak เลยนั่นเองค่ะ ส่วนของตัว Everest Wildtrak ก็จะเป็นตัวอักษร Wildtrak นั่นเองด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวสีเทากาไฟนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ ซึ่ง Full Option แบบนี้นะคะ แน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟ Magic Light แอล อี ดี ค่ะ ซึ่งจะเลี้ยวตามองศานะคะ เวลาเราเลี้ยวนะคะ ช่วยนะคะลดในเรื่องของการแยงตาด้วยนะคะ ในระยะที่มีรถนะคะ สวนเข้ามานั่นเอง และในส่วนของตัวนี้นะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light ในลักษณะตัว C ที่ แสดงผลการใช้งานนะคะ ตลอดทั้งวัน แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ มาแบบโค้งลูกแก้วนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันค่ะ และในส่วนของด้านข้างนั้นนะคะ ที่แตกต่างจากตัว Everest Plus นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วโลนะคะ ที่เป็นสีเทากาไฟนะคะ ที่ให้มาแบบนี้เลย และที่อยากจะบอกว่าสวยงามมากๆนะคะ ก็จะเป็นตัวของแม็กตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะไม่เหมือนตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กสีเทาสีบอลนะคะ สลับกับตัวสีดำด้านนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะ ส่วนของสเปคยางเนี่ยก็จะเท่ากับตัว Everest เลยค่ะ เท่ากันเลย ขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ด้านข้างนั้นนะคะ ก็จะบ่งบอกนะคะ ถึงตัว Bi-Turbo และคำว่า Wildtrak อยู่ที่ด้านข้างนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สวยงามมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นออกแนวสปอร์ตอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบในส่วนของโครเมียมนั่นเองนะคะ กล้องด้านข้างนะคะ สามร้อยหกสิบ องศามาพร้อมระบบ Blind Spot นะคะ ตรวจจับรถด้านข้างนะคะ ซึ่งป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยที่ด้านข้าง และราคาของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และถ้าเป็นสีพิเศษนะคะ จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ ภายในนะคะเหมือนยกตัว Wildtrak มานั่นเองค่ะ เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ Everest Wildtrak นั้นนะคะ ก็จะมีในส่วนของแหลกหลังคานะคะ ที่สูงมาจากตัวรถนะคะ จะไม่เหมือนตัว Everest Titanium Plus นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถติดอุปกรณ์นะคะได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้ด้วยอีกเช่นกัน ไฟท้ายนะคะจะเป็น แอล อี ดี แบบ Signature นะคะ แบบ Full เลยนะคะ และในส่วนของคาดกระจกตัวนี้นะคะ ตัวอักษรภายในคำว่า Everest นะคะ จะเป็นตัวสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ และสำหรับตัวด้านท้ายนะคะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์บ่งบอกถึงรุ่น Wildtrak นะคะ แล้วก็จะมีคำว่า สี่คูณสี่ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีเฉพาะ สี่คูณสี่ เท่านั้นค่ะ ในส่วนของการเปิดนะคะ สามารถเปิดได้แบบ hand free นะคะ โดยการคลิกไปที่ใต้รถนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่เบาะแถวที่สามนะคะ สามารถพับแบบอัตโนมัติได้นะคะ แบบพับไฟฟ้านั่นเองค่ะ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มด้านข้างนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็จะพับราบแล้วก็วางที่นอนนะคะ นอนได้สบายเลย สำหรับการรีวิวนะคะ ก็ค่อนข้างรวดเร็วนะคะขอบอกในส่วนของโปรโมชั่นเลยละกันโปรดอกเบี้ยในงานนะคะ หนึ่งจุดแปดเก้า นะคะ แต่ถ้าพิเศษสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการจองตอนนี้นะคะบอยลดให้อีกนะคะ